ับผมวันนี้ก็จะเป็นเฟซส,ส่วนตัวผมเองนะครับใครอยากสอบถามเรื่องอะไรเนี่ยสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับแอดเพื่อนมานะนะครับใครแอดไม่ได้ก็ทักมานะครับขอบค,ครับสวัสดีเพื่อนกันด้วยนะครับก็เอจอกันในคลิปนี้อีกแล้วนะเหมือนเดิมครับก็วันนี้มีแพ็คดีๆมาแจกนะครับมันเป็นแพ็คที่ผมเคยสั่งทากับ ช่างเบียร์ไว้ตั้งนานเลยนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยรถมันจะเป็นรถซื้อขายนะครับก็เลยเอามาแจกไม่ได้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรถมันหลุดไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็ผมเลยมีโอกาสได้เอามาแจกเพื่อนๆกันนะครับก็จะเป็นแพ็กเพื่อนๆเห็นต้นคลิปนะครับก็จะประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยครับโอเคอย่างแรกก็คือเพื่อนๆต้องมีแอปเมกาก่อนนะครับเพราะว่าไฟล์เนี่ยมเก็บไว้ในแอปเมกานะตรงนี้นะครับกดไปเลยครับ Okay, เพื่อน <ๆ S 2> ไปโหลดมาแล้วก็สมัครบัญชีเรียบร้อยนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครบัญชีสามารถดูได้ตรงปุ่มตัวไอนะครับด้านบนขวาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทําไว้ให้นะครับโอเคผมก็จะให้ลิงก์เพื่อนๆเ,เนี่ยไปนะครับใต้ description นะเพื่อนก็ไปกดโหลดนะครับมันจะเป็นไฟล์นี้นครับเป็นแพคที่สั่งทำนะครับขนาดไฟล์689 MB ครับเพื่อนก็โหลดให้เสร็จเลยนะโอเคครับหลังจากเพื่อนๆโหลดเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ ต้องมีแอปแตกไฟล์ถูกไหมหรือว่าแอปจัดการไฟล์จะเป็นแอปของอะไรก็ได้นะครับผมใช้เป็น z ซต AR Chiver นะหรือเพื่อนๆอาจจะมีตัวของทางด้าน e s 5 File f o l e r ก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นวโปรนะไปหาโหลดใน Google ได้นะครับโอเคผมจะใช้เป็น z ซต AR Chiver นะตัวสีเขียวตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปครับแล้วก็ไปที่จัดการไฟล์ที่เราเก็บที่เราดาวน์โหลดไว้ก็คือตัว m i c ่ a ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลย จริงๆของเพื่อนเนี่ยต้องกดเมก้าเข้าไปอีกทีนะครับถึงจะเจอไฟล์นะแต่ผมเนี่ยย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับโอเคเพื่อนก็กดเข้ามาแล้วก็จะเจอไฟล์เพื่อนๆดาวน์โหลดเอาไว้ตรงนี้นะเพื่อนเพื่อนก้าแตกไฟล์ปกติครับกด1ครั้งนะครับกดแตคนเครืตรงนี้นะครับแล้วก็รอแตกไฟล์นะครับพอเพื่อนแตกไฟล์เสร็จเนี่ยมันก็จะได้ตัวนี้มาครับคอมหรือล็อกสตาร์เกมนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะย้ายไปที่ android data นะครับแล้วก็วางถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยก่อนเอาไปวางเนี่ยผมอยากให้เพื่อนเ่อนเนี่ยกดเข้า แล้วก็ไปที่ไฟล์ครับ TXDB นะครับแล้วก็ไปดูไฟล์ GTA 3มก่อนเลยครับว่าชื่อเนี่ยตรงกับ GPU ของเพื่อนไหมนะครับของผมเนี่ยมันจะเป็น DXT นะครับชื่อ3ตัวเนี่ยตรงน,นี้ตรงน,นี้ DXT นี่นะครับถ้าของเพื่อนเป็นกันจอเกี่ยวกับอของ PowerVR เนี่ยก็จะเป็น DVR นะครับใครเป็น a r d u i n o ก็เป็น d x t นะ มะลินะครับก็เป็น ETC ตรงนี้ให้ไปดูได้ตรงบุบตัวไอด้านบนครับผมจะทําไว้เหมือนเดิมนะก็ไปดูนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยครับมีไฟล์นี้แล้วก็ไฟล์นี้นะครับที่ต้องเปลี่ยนนะมันเหมือนกันนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะก็จากนั้นก็ก๊อปออกมาแล้วก็กดตรงนี้นะครับกดย้ายไปนะครับย้ายไปกดตัดไปเลยนะครับกดขึ้นเปที่ Android Data แล้วเราก็วางปกติง่ายๆครับโอเคเสร็จเรียบร้อยครับ ็ประมาณนี้ง่ายๆเลยนะครับถ้าเรามีพื้นฐานแล้วเนี่ยเราสามารถทําได้โดยไม่ต้องดูก็ได้นะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยครับว่าเป,เป็นไงบ้างนะครับข้ามอยู่ในเกมแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าก่อนเลยนะครับกดที่ฟันเฟืองแล้วก็เลื่อนไปที่ดิสเพย์นะครับตรงน,นี้นะก็จะเป็นการตั้งค่ากราฟิกนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะอันแรกจะเป็นการปรับความสว่างในเกมคนระับผมจะเอาเป็นประมาณประมาณนี้ก็ได้ อันนี้เอฟเฟกนะครับว่าจะเอาประมาณไหนผมเอาเป็นมีเดียมมาแลยกันนะนะครับอันแรกเนี่ยความคมชัดนะครับก็เพื่อนๆให้ปรับเป็นร้อยเลยนะจะได้ภาพที่สวยนะครับส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นวิวการมองเห็นว่าเราจะมองเห็นภาพขลังนี้ได้ไกลแค่ไหนนะครับผมเอาประมาณห้าสิบสี่เก้าสิบก็พอแล้วนะครับต่อมาจะเป็นชาร์โดนะครับครับก็เอาเป็นห้าสิบก็พอครับอันนี้ลดนะครับความสวยของรถเราเอาเป็นระดับ กลางก็พอนะอันนี้ซับไม่ต้องเปิดนะครับปิดไปเลยเราไม่ได้อ่านอยู่แล้วเรามาเล่นนะครับกดแบ็คครับกดแบ็คกดเริ่มเกมได้เลยครับ better did you bring it back dollar did you turn it up better did you bring it back dollar did you turn it up better did you bring it back tell them play that shit again tell them that you like that like DJ turn it DJ turn it DJ you turn it dj get turn it dj get turn it did you turn it in get turn it in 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 turn it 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 turn it

Yeah, All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb, we would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug never run We hook up in my car, driving so far, playing. You'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we would never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, not pain when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. I remember everything. And how careless we could be. And how careless we could be. Alive. We would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep. Journey was life, staying out late, testing our faith. เพื okay, it, Luckily, ่อนๆเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะแพรไปแจกต่อก็อย่างที่บอกอย่าลืมทิ้งเครดิตไว้ให้บ้างนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนทำไมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับหลังักแล้วเจอกันยังไม่หยุดอีกโอ้โหไม่เข้าใจเลยจริงๆให้เจอเป็นหญิงที่ดีที่สุดที่ฉันนั้นเคยเจอมายอมให้เธอเป็นไม่ควีนให้เธอเป็น